เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราเดินทางไปที่เกาะดอนโพนะครับ อันนี้อากาศดีมากๆ เพราะว่าเมื่อคืนฝนเพิ่งตกทั้งคืนนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ คณะก็เดินทางนั่งเรือไปขอพรที่ศาลเก่าเจ้าปู่อือลือนะครับ ที่เกาะดอนโพ ท่าเรือก็วิ่งไปประมาณแค่ ห้า นาทีนะครับ เกาะดอนโพนี้ถือว่าเป็นดินแดนแห่งศรัทธานะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งนี้ตั้งโดดเด่นอยู่กลางน้ำ เชื่อกันว่าเกาะดอนโพคือสถานที่ที่พญานาคปู่อือลือ มักจะมาปฏิบัติธรรม เพราะเป็นเกาะที่เงียบสงบ มีต้นไม้และมีน้ำรอบบรรยากาศเย็นสบายนะครับ ทางบริษัทนะครับก็จัดพิธีบวงสรวง อย่างใหญ่ ใหญ่โตมหึมานะครับ อลังการมากๆนะครับ โดยให้พ่อหมอนะครับช่วยทำพิธีนะครับ
โมตัสสะภะคะวะ
อากาศร่มเย็นสบายนะครับ แต่ว่าช่วงที่ทำพิธีเนี่ยแดดมาแบบเปรี้ยงๆเลยนะครับ แล้วเราก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ พ่อหมอก็เน้นอีกว่า พิธีจบ แปดโมงห้าสิบเก้า เอาไปซื้อกันได้นะ แล้วก็มีธูปหนึ่งสี่ห้านะครับ ที่จุดที่ปักส้มอยู่นะครับ ก็สามารถนำไปซื้อกันได้ หลังจากพิธีนะครับ ก็เก็บเชิญเก็บ เก็บผลไม้เป็นสิริมงคลนะครับ กลับไปนะครับ เราก็ไปบูยก ไปบูชาพ่อปู่ฤานะครับ ที่บริเวณต้นต้นไม้ตรงกลางนะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่าองค์ไหนที่จะเป็นตัวจริงนะครับ เพราะว่าทุกคนทุกองค์บูชากันได้หมดนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ กลับมาจากเกาะ กลางน้ำเกาะดอนโพนะครับ อ่า หวยพลาดไม่ได้ มาดักรอเราที่ทุกทุกทุกที่นะครับ เราไปที่ อุทยานแห่งชาติที่มีหินสามวาฬนะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติภูสิงห์นะครับ ที่นี่ใฝ่ฝันมานานนะครับ อยากจะมานะครับ เขาให้นั่งรถไปได้คันละสิบคนนะครับ ไม่เกินสิบคนนะครับ เหมาคันห้าร้อยบาทนะครับ ไปจุดแรกก่อนแวะชมที่ลานธรรมนะครับ ลานธรรมนะครับ ก็มีจะมีหัวสิงหินที่เป็นและคล้ายๆหัวสิงได้อยู่ด้านขวานะครับ ลานธรรม อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปจุดแรกนะครับ จุดต่อมาเขาไปถ่ายรูปกันที่ จุดชมวิวถ้ำฤาษีนะครับ ก็เห็นเบื้องล่างเป็นจุดชมวิวที่เห็นแม่น้ำโขงเลยนะครับ ก็เป็นลานหินกว้างๆแล้วก็ห้ามเดินเกินเส้นเหลืองนะครับ จุดนี้เขาไปทำอะไรกัน นี่ครับดูนะครับ เขาไปขี่ไม้กวาดนะครับ แล้วเราสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวดูรูปออกมานะครับ ว่าคือรูปร่างยังไง นี่นะครับ น้องๆช่วยถ่ายให้นะครับ เขาก็มีเทคนิคในการถ่ายนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ไปขี่ไม้กวาดกันที่จุดนี้นะครับ หรือว่าจะมีวิวอย่างอื่นด้วย จากนั้นเราไปที่หินสามวาฬแล้วนะครับ อยู่ติดกันเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องแล่นรถไปไหนนะครับ เดินทางไปที่หินสามวาฬก็เดิน ตอนที่เราเดินเนี่ยมันอยู่บนหินทั้งนั้นเลยนะครับ เขาบอกว่าอยู่บนวาฬตัวพ่ออยู่นะครับ แล้วเขามีทางแยกนะครับ ไปวาฬตัวแม่กับวาฬตัวพ่อนะครับ เรากำลังเดินไปที่วาฬตัวพ่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวที่ใหญ่สุดก็คือตัวแม่นะครับ ตัวกลางจะยาวสุดใหญ่สุดครับ ตัวพ่ออยู่ซ้ายมือนะครับ ที่คนนิยมไปถ่ายรูปกัน เพราะว่าถ้าจะถ่ายรูปจริงๆ ถ้าเกิดไม่มีโดรนนะ ก็ต้องถ่ายจากวาฬตัวแม่มา นี่ครับ เขาห้ามเดินเกินเส้นเหลืองนะครับ ไม่งั้นมีโอกาสลื่นไถลลงไปข้างล่างได้นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ ก็จะมาร์กไว้เหมือนกันว่าเป็นจุดเหลืองนะครับ เสียวเลยนะครับ นี่ค่อยๆเดินไปถ่ายนะครับ สูงมากๆนะครับ นี่ครับ มองไปที่วาฬตัวแม่นะครับ มีน้องๆถือกล้องเราไปถ่ายรูปให้นะครับ ผมลองเดินไปที่วาฬตัวแม่นะครับ ขากลับนะครับ ลองเดินไปที่วาฬตัวแม่วิ่งไปคนเดียว เพราะว่าคณะจะกลับกันแล้วนะครับ วาฬตัวนี้ก็เห็นวาฬตัวลูกอยู่ด้านขวาด้วยนะครับ อันนั้นหลังจะแหลมๆนะครับ เขาไม่ให้เดินขึ้นนะครับ ถามมัคคุเทศก์น้อยเขาบอกว่าจุดนั้นไม่ให้เดินไปนะครับ นี่ครับจะเห็นวาฬตัวพ่อนะครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถเดินได้นะครับ นี่ครับถ่ายรูปถ้าเกิดจะถ่ายรูปเองนะครับ ก็ต้องมีคนหนึ่งมาอยู่ที่วาฬตัวแม่ แล้วก็ถ่ายรูปไปที่วาฬตัวพ่อนะครับ เนี่ยมีในแบบอยู่ตรงนั้นนะครับ วาฬตัวแม่ก็ยื่นไปยาวเลยนะครับ อ่า เสียวนะครับ สวย สูง เสียว สวยนะครับ นี่ครับ ถ่ายรูปมา อ่า น้องๆถ่ายให้นะครับ มีการกระจกสะท้อนด้วย ก็ถ่ายรูปด้วยกล้องมือถือให้นะครับ ออกรูปออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่เราก็ยังไม่สะใจนะครับ เพราะว่าทาง ทางบริษัทเขาจ้างโดรนถ่ายด้วยนะครับ นี่โดรนเก็บภาพมาให้นะครับ มันยิ่งใหญ่อลังการจริงครับ สำหรับหินสามวาฬนะครับ เห็นรูปทีไรก็แบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ แล้วพอไปอยู่จริงๆ ณ จุดนั้นน่ะ ตัวเราเล็กมากๆครับ ตัวเรานิดเดียวเลยนะครับ ก็ลองดูบรรยากาศดูครับ จากรูปหลายๆแห่งนะครับ <coughs> นี่ครับ ลองดูคลิปวิดีโอจากทางโดรนนะครับ ที่บริษัทเขาทำมาให้นะครับ จะได้เห็นว่าความยิ่งใหญ่มันเป็นยังไงครับ สำหรับหินสามวาฬนะครับ โดดเด่นอลังการไม่เหมือนใคร แล้วก็ โอ้เห็นแล้วแบบขนลุกนะครับ เพราะมัน มันเหมือนปลาวาฬจริงๆนะครับ ก็ลอยอยู่ในกลางป่าแม่น้ำต้นไม้นะครับ ก็ต้องขอบคุณบริษัทด้วยที่จ้างโดรนมาถ่ายให้นะครับ ให้เห็นภาพจากเบื้องบนนะ ซึ่งใฝ่ฝันแล้วนะครับว่าอยากจะไปที่นี่แล้วก็ให้มันเห็นแบบเป็นอยู่บนหลังปลาวาฬชัดๆด้วยนะครับ จากกล้องมุมสูงนะครับ เราก็เล่นกันหลายท่านะครับ โดรนก็บินไปบินมานะครับ จับพวกเรา ของผมก็ใส่เสื้อสีชมพูนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เมื่อเราเทียบแล้วเราอยู่บนหลังปลาวาฬเนี่ย ก็ถือว่าโดรนชุดนี้ก็สะใจกันนะครับ ต้องขอบคุณบริษัทอีกครั้งนะครับ ชอบมากๆนะครับ ก็ได้เวลาเดินกลับนะครับ นี่ครับ โอ้โห มันจากเบื้องสูงนี่สวยมากๆ ก็ไม่ลื่นนะครับ เป็นหินทรายนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าฝน ฤดูฝนก็จะน่ากลัวขนาดไหน เสียวลื่นตกลงไปเหมือนกัน แต่ว่าทางเดินค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับ สามารถเดินสวนกันสบายๆ อีกจุดถ่ายรูปหนึ่งครับ ประตู ประตูสิงห์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันจุดนี้ก็สวยนะครับ เราก็เดินทางออกกลับมาจากที่อุทยานแห่งชาติภูสิงห์นะครับ ออกไปที่ตัวเมืองหนองคายนะครับ เพื่อไปกินข้าวเที่ยงนะครับ ที่ร้านแดงแหนมเนือง ที่นี่เรียกว่าร้านสะอาดสะอ้านมากๆ แล้วก็บริการดีมากๆ แล้วก็อาหารอร่อยทุกอย่างนะครับ แต่ละอย่างที่เสิร์ฟมานี่อร่อยทุกอย่าง โดยเฉพาะแหนมเนืองที่เป็นไฮไลท์ของเขานะครับ ผักที่เห็นนะครับ สดใหม่อร่อย แล้วก็เย็นแช่เย็นมาด้วยนะครับ ปอเปี๊ยะสด ขาหมูยัดไส้ กุ้งพันอ้อย อ่า แล้วก็ออกมาชมแม่น้ำโขงนะครับ ติดอยู่ติดริมน้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขง แล้วก็เดินย่อยกันไปครับ เพื่อไปที่ตลาดท่าเสด็จนะครับ แวะซื้อของฝากนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่มีหนังควายขายนะ <laughs> เพิ่งเคยเห็น ถ่ายรูปจุดเช็คอินต่างๆนะครับ บริเวณตลาดท่าเสด็จตรงนี้นะครับ จะมีให้จุดถ่ายรูปให้หลายๆจุดนะครับ นี่มีศุลสถาน <laughs> ศุลกากรในอดีตนะครับ แล้วเราก็ไปที่หลวงพ่อพระไสยนะครับ วัดโพชัยนะครับ โอ้โห เพิ่งเคยมาครั้งแรกก็เป็นถือว่าเป็นวัดประจำจังหวัดของที่หนองคายนะครับ เป็นรูปมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ มาจากประเทศลาวนะครับ ดูประวัติศาสตร์นะครับ ในพระอุโบสถขนาดใหญ่มาก สูงมาก ไปดูหน้าหลวงพ่อนะครับ มีความสวยงามแล้วก็น่าแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ที่นี่นะครับ เป็นที่เคารพบูชาของชาวหนองคายนะครับ ในบริเวณรอบๆก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่กล่าวถึงพุทธประวัติ แล้วก็มีประเพณีท้องถิ่นต่างๆนะครับ แล้วก็มีประวัติการสร้างหลวงพ่อพระไสยด้วยนะครับ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ องค์จำลองนะครับที่เขาให้บูชาเพื่อสร้างห้องผ่าตัดฉุกเฉินที่โรงพยาบาลนะครับ ก็สวยงามนะครับ บริเวณโดยรอบของวัดก็มีจุดต่างๆมากมายนะครับ ที่เที่ยวชมนะครับ แต่ว่าเราก็เย็นแล้วนะครับ เราต้องเดินทางไปอุดรต่อ เพื่อเพราะว่านัดการนวดไว้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ริมหนองประจักษ์นะครับ มีเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาเดินเล่นหนองประจักษ์นิดหน่อย แล้วก็ขึ้นรถนะครับ เดินทางไปรับประทานอาหารเย็นนะครับ ก่อนที่จะเข้าที่พักในค่ำคืนนี้ครับ